เขารักเธอ แต่เธอไม่เคยรู้ ทุกคืนเขายืนอยู่ตรงจุดเดิม มองไฟสถานี รอใครบางคนที่ไม่มีวันหันกลับมา สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่การถูกปฏิเสธ แต่คือการรักใครสักคน โดยไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะบอก คืนนี้ ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย และหัวใจดวงหนึ่ง อาจแตกสลายตลอดกาล ถ้าคุณเคยรักข้างเดียว เรื่องนี้จะทำให้คุณ นิ่งเงียบ และฟังจนถึงวินาทีสุดท้ายตรอกแคบในยามค่ำ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ไฟถนนกระพริบ แสงสีเหลืองสั่นไหวบนผนังคอนกรีต ฉันยืนอยู่ตรงนั้น ที่เดิม ที่เคยยืนรอเขา อากาศเย็น แต่ฝ่ามือกลับอุ่นด้วยเหงื่อ กลิ่นฝุ่น ผสมกลิ่นฝนเก่า หัวใจเต้นช้า แต่หนัก ทุกเย็น ฉันมายืนตรงนี้ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่เคยมา เสียงฝีเท้าคนเดินผ่าน ดังใกล้ ฉันเงยหน้า หัวใจสะดุด ไม่ใช่เขา ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ไฟถนนส่องเงาของฉัน ยาวผิดปกติบนพื้น เงานั้นดูเหมือนมีสองคน ฉันกระพริบตา เงายังอยู่ ลมหายใจติดขัด ความรู้สึกแปลก ไหลผ่านต้นคอ เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋า ดังขึ้น หัวใจเต้นแรง ชื่อเขาปรากฏบนหน้าจอ มือสั่น แทบจับไม่อยู่ ฉันรับสาย ไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจ จากปลายสาย ช้า ลึก หนัก เหมือนยืนอยู่ใกล้กัน ฉันมองไปรอบตรอก ไม่มีใคร แต่ความรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมอง ไฟถนนดับลงดวงหนึ่ง ความมืด ขยับเข้ามาใกล้ ลมหายใจในสาย ชัดขึ้น ฉันเรียกชื่อเขา ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจ ที่ฟังดูเหนื่อย เหมือนคนที่อยากพูด แต่ไม่พูด โทรศัพท์ในมือ เย็นลงอย่างประหลาด เหงื่อไหลตามขมับ หัวใจเต้นแรง จนเจ็บ ฉันก้าวถอยหลัง รองเท้าเหยียบอะไรบางอย่าง เสียงแตกเบา ฉันก้มมอง เป็นกรอบรูป รูปของเขา กับผู้หญิงอีกคน มือชา ภาพในหัว สับสน เสียงในสาย หยุดกระทันหัน ความเงียบ ปกคลุมทุกอย่าง ไฟถนนดวงสุดท้าย ส่องแสงริบหรี่ เงาของฉันบนพื้น เหลือเพียงคนเดียว แต่ความรู้สึกยังเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง ลมหายใจอุ่น แต่ที่ต้นคอ ใกล้เกินไป หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงกระซิบ ดังข้างหู เป็นเสียงของเขา เรียกชื่อฉัน เบา ชัด ใกล้ ทั้งที่เขาไม่เคยรักฉันเลยเสียงเรียกนั้น ยังคงค้างอยู่ใกล้หู ลอมาหายใจของฉัน ขาดช่วง ร่างกายแข็งเทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น อากาศรอบตัว เย็นลงอย่างรวดเร็ว ทั้งที่ไม่มีลมแรง ฉันพยายามหันกลับไปมอง แต่คอหนัก เหมือนมีมือกดไว้ ไฟถนนดวงสุดท้าย กระพริบถี่ขึ้น แสงสั่น เงาบนพื้นสั่นตาม เงานั้นเริ่มยืดยาว ยาวเกินเงาของคนคนเดียว หัวใจเต้นแรง จนได้ยินในหู โทรศัพท์ในมือ สั่นอีกครั้ง หน้าจอสว่างขึ้นเอง ไม่มีสายเข้า ไม่มีชื่อ มีเพียงหน้าจอสีดำ สะท้อนใบหน้าของฉัน แต่ในเงาสะท้อนนั้น ไม่ใช่ฉันคนเดียว มีเงาอีกเงา ยืนชิดด้านหลัง ใกล้จนแยกไม่ออก เหงื่อเย็นไหลลงหลัง ฉันอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงออกมา ลำคอแห้ง แน่น เสียงฝีเท้า ดังขึ้นในตรอก ช้า หนัก เหมือนคนเดินลากเท้า เสียงนั้นไม่เร่ง ไม่หยุด คงจังหวะเดิม ราวกับตั้งใจให้ฉันได้ยิน หัวใจฉันเต้นผิดจังหวะ ทุกก้าว เหมือนเหยียบลงในอกของฉัน ไฟถนนดับลง เหลือเพียงแสงจากโทรศัพท์ แสงนั้นส่องให้เห็นผนังตรอก มีรอยขีดเขียน ซีจาง เป็นชื่อของฉัน เขียนซ้ำ หลายครั้ง ตัวอักษรไม่เท่ากัน เหมือนเขียนด้วยมือที่สั่น ฉันถอยหลัง หลังชนผนัง เย็น ชื้น กลิ่นอับ ลอยขึ้น กลิ่นฝน กลิ่นเหงื่อ กลิ่นสนิม ทุกกลิ่น ปะปนกันจนหายใจลำบาก เสียงฝีเท้า หยุด ความเงียบ หนักหน่วง ลมหายใจของใครบางคน ดังใกล้ ไม่ใช่จากโทรศัพท์ แต่จากด้านหลัง ผิวหนังบริเวณต้นคอ รู้สึกถึงความอุ่น อุ่นผิดปกติ มือเย็น แต่ข้อมือฉัน เบา แต่ชัด ฉันสะดุ้ง โทรศัพท์หล่นจากมือ หน้าจอกระแทกพื้น แตก แสงดับลง ตรอกมืดสนิท ฉันได้ยินเสียงหัวใจ ของตัวเอง และของใครอีกคน เสียงนั้นไม่สม่ำเสมอ เหมือนคนที่ไม่คุ้นกับการเต้น เสียงกระซิบ ดังใกล้หู เป็นคำเดิม ชื่อของฉัน น้ำเสียง อ่อนแรง เหมือนคนที่เหนื่อยล้า จากการรอคอย ภาพในหัว ไหลย้อนกลับ ข้อความที่ฉันส่งไป แต่ไม่เคยได้รับคำตอบ สายที่โทร แต่ไม่เคยถูกลับ รอยยิ้มที่ฉันเก็บไว้ เพียงคนเดียว ความรักที่เดินไปข้างเดียว เสียงกระซิบดังอีกครั้ง คราวนี้ สั่น เหมือนเจ็บ เหมือนโกรธ มือที่จับข้อมือ แน่นขึ้น เลือดในแขน เหมือนหยุดไหล ฉันพยายามดึงออก แต่ร่างกาย ไม่ขยับ พื้นใต้เท้า เย็นจัด เหมือนยืนอยู่บนโลหะ เสียงในตรอก เริ่มเปลี่ยน เหมือนเสียงลม แต่ไม่ใช่ลม เหมือนเสียงคนหลายคน หายใจพร้อมกัน ผนังรอบตัว เหมือนขยับเข้ามาใกล้ ตรอกแคบลง อากาศอึดอัด ฉันหายใจลึก แต่ไม่พอ เสียงกระซิบ เริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงเดียว หลายเสียง ทับซ้อนกัน ทุกเสียง เรียกชื่อเดียวกัน ชื่อของฉัน ความรักข้างเดียว ไม่เคยหายไป มันสะสม มันเงียบ มันรอ ฉันรู้สึกถึงแรงงก ดอเด็ก จากด้านหลัง เหมือนใครบางคน เอนตัวมาพิง หนัก เย็น ลมหายใจรดแก้ม ชิดเกินไป ความคิดสับสน ความกลัว ผสมกับความเจ็บ ฉันอยากถามว่าเขาต้องการอะไร แต่ไม่มีเสียง มีเพียงหัวใจ ที่เต้นแรงขึ้นเรื่อย ไม้ยมก เงาในความมืด เริ่มชัด รูปร่างคุ้นเคย ไหล่ ลำคอ เส้นผม เป็นขาว แต่ดวงตา ว่างเปล่า ไม่มีแวว เหมือนมองผ่านฉัน มือเย็น เลื่อนจากข้อมือ มาที่หน้าอก ตำแหน่งของหัวใจ แรงกด ช้า หนัก เหมือนต้องการฟัง เหมือนต้องการยืนยัน ว่าหัวใจนี้ยังเต้น เพื่อใคร ตรอกยังคงเงียบ ไฟไม่กลับมา ผู้คนไม่ผ่าน มีเพียงฉัน กับความรักข้างเดียว ที่ยืนอยู่ตรงหน้า และยังไม่ยอมปล่อยไปเขายืนอยู่ตรงนั้น ใต้แสงไฟสีเหลืองอ่อนของสถานีรถไฟเก่า เสียงรถไฟขบวนสุดท้ายดังห่างออกไป ลมเย็นพัดผ่านผิวหน้า กลิ่นเหล็ก กลิ่นฝุ่น กลิ่นขอองค์การจากลา หัวใจยังเต้น แต่ไม่เร่ง ไม่สั่น เหมือนมันยอมรับทุกอย่างแล้ว เขามองไปที่ปลายชานชาลา ที่ซึ่งเธอเคยยืน เคยหัวเราะ เคยพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน โดยไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นฝังลึกแค่ไหน ความเจ็บไม่ได้พุ่งขึ้นมาอีก มันนิ่ง หนัก เหมือนก้อนหินในอก เขาหลับตา รับรู้ถึงลมหายใจของตัวเอง รับรู้ถึงความว่างเปล่าที่ไม่อาจเติมเต็ม ภาพความทรงจำไหลผ่านช้าๆ วันที่ฝนตก วันที่แดดแรง วันที่เขาเฝ้ามองเธอจากระยะไกล โดยไม่เคยกล้าเข้าไปยืนข้างๆ เสียงหัวใจของตัวเองดังชัด ไม่ใช่เพราะรัก แต่เพราะการปล่อยวาง เขายิ้ม รอยยิ้มเล็กๆ ที่ไม่มีใครเห็น รอยยิ้มของคนที่รัก โดยไม่หวังการครอบครอง เขาหันหลัง ก้าวเดินออกจากสถานี ก้าวหนึ่ง แล้วอีกก้าวหนึ่ง ทุกก้าวยังเจ็บ แต่ทุกก้าวเบาลง ความรักข้างเดียว ไม่ได้หายไป มันเปลี่ยนรูป จากความหวัง เป็นความทรงจำ จากความรอ เป็นบทเรียน คืนเงียบสงบ ท้องฟ้ามืดสนิท แต่ดาวยังอยู่ เขาเงยหน้ามองฟ้า แล้วกระซิบกับตัวเองเบาๆ ความรักครั้งนี้ไม่สูญเปล่า เพราะมันสอนให้รู้ว่า การรักใครสักคน แม้ไม่มีวันได้รักกลับ ก็ยังทำให้หัวใจ เติบโต และในความเงียบนั้น เขาเดินต่อไป พร้อมหัวใจที่แตกสลาย แต่ยังมีชีวิต จบตอนหนึ่ง Likez et commentez สอง Qu'avez vous appris de cette histoire? Dites-le dans les commentaires. สาม Impression Partagez avec vos amis สี่ Avez-vous déjà ressenti cela? Racontez votre expérience. ห้า Tâchez pas cette histoire. Likez et abonnez-vous. หก Exprimez votre avis et partagez avec vos amis. เจ็ด Que pensez-vous de cette histoire? Commentez maintenant. แปด Partagez avec vos amis. เก้า Likez et suivez d'autres. สิบ Abonnez-vous à la chaîne et activez la cloche de notification.